สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวแบบจัดเต็มอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครและแน่นอนว่าเราไม่พลาดที่จะนำรถสุดโหดมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สำหรับวันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่กำลังสร้างกระแสแรงที่สุดในวงการยานยนต์ปี 2025 รถกระบะที่มาพร้อมความแรงระดับ 1,500 แรงม้ากับเครื่องยนต์เพียงแค่4สูบเทอร์โบและไม่ใช่รถแข่งไม่ใช่คอนเซปต์แต่มันคือรถกระบะที่สามารถซื้อได้จริง บนถนนจริง และกำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกระบะสมรรถนะสูงไปตลอดกาล รถกระบะคันนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่หลงใหลในความแรง และต้องการความแตกต่างอย่างแท้จริง มันไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่บรรทุกของ แต่มันเกิดมาเพื่อทำให้หัวใจเต้นแรง ตั้งแต่เสียงสตาร์ทแรกที่ดังสนั่นไปจนถึงรอบเครื่องยนต์ที่พุ่งทะยานแบบไร้ความปราณี เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นขุมพลังเบนซิน 4 สูบความจุ 2.0 ลิตรพ่วงด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์แรงสูงแบบคู่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีรถแข่งฟอร์มูล่าวัน โดยวิศวกรได้ใส่ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ และระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบ multi-point จนสามารถรีดแรงม้าออกมาได้สูงถึง 1,500 แรงม้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยปรากฏในรถกระบะ4สูบมาก่อน จุดเด่นของรถคันนี้ไม่ใช่แค่แรงม้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการออกแบบน้ำหนักรถให้เบาลงด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ในส่วนฝากระโปรง ประตูและพื้นกระบะซึ่งช่วยลดน้ำหนักรวมไปได้กว่า 300 กิโลกรัมเมื่อเทียบกับกระบะทั่วไปทำให้รถตอบสนองได้เร็วขึ้นเข้าโค้งได้แม่นยำขึ้น และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3.2 วินาที ใช่ครับฟังไม่ผิดเลยกระบะ 4 สูบที่สามารถทำอัตราเร่งได้เร็วกว่า Porsche Cayenne หรือแม้แต่ BMW M3 รุ่นใหม่บางรุ่นนี่คือความเหนือระดับที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นในรถกระบะสายพันธุ์ทำงานมาก่อน ระบบเกียร์เป็นแบบ Dual Clutch 8 Speed ที่ตอบสนองได้รวดเร็วพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ Eco Normal Sport ไปจนถึง Track ซึ่งโหมด Track จะปรับการจ่ายแรงบิดทั้งหมดไปที่ล้อหลัง และเปลี่ยนจังหวะการเข้าเกียร์ให้ดุดันมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างเป็นแบบอิสระ 4 ล้อ ปรับไฟฟ้าได้ตามสภาพถนน และยังมีระบบเบรก Brembo คาร์บอนเซรามิกติดตั้งมาให้จากโรงงาน ที่สามารถหยุดแรงม้า 1,500 ตัวได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Launch Control ที่ทำให้การออกตัวทุกครั้งกลายเป็นประสบการณ์ที่เหมือนอยู่ในสนามแข่ง เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามออกมานั้นไม่ต่างอะไรกับรถแข่ง Le Mans เลยทีเดียว แล้วคำถามสำคัญคือรถคันนี้มาจากแบรนด์ไหนกันแน่ แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวในวงการระบุว่ารถกระบะคันนี้พัฒนาขึ้นโดยสำนักแต่งระดับโลกที่ร่วมมือกับค่ายรถชื่อดังจากญี่ปุ่น โดยตั้งเป้าหมายให้เป็นกระบะ High Performance รุ่นแรกที่สามารถใช้งานบนถนนจริงได้ทุกวัน พร้อมการันตีคุณภาพผ่านการทดสอบในสนามนูบูกริงและสนามในญี่ปุ่นหลายแห่ง ดีไซน์ภายนอกนั้นบอกได้เลยว่าโฉบเฉี่ยวดุดันและเต็มไปด้วยอารมณ์สปอร์ตมีกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแมทริกลายใหม่กันชนหน้ารูปทรงโหดแบบสปอร์ตพร้อมช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยฟอร์จอขนาด 22 นิ้วแบบน้ำหนักเบา และชุดเบรกสีแดงที่โดดเด่นอยู่ด้านใน ภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาเบาะนั่งแบบ bucket seat ห่อหุ้มอัลกันตาราพวงมาลัยแบบ D-shape paddle shift และหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อม HUD รวมถึงระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ปรับแต่งเสียงให้เข้ากับอารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจ และถึงแม้รถจะเน้นความแรงแต่ก็ยังให้ความปลอดภัยเต็มระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเปลี่ยนเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา พูดถึงราคากันบ้างสำหรับราคาจำหน่ายในต่างประเทศ คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 85,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3.1 ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งถือว่าไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตหรือซูเปอร์คาร์ในระดับใกล้เคียงกัน สำหรับในประเทศไทยนั้นหากมีการนำเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ราคาน่าจะแตะระดับ 4.5 ถึง 5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชันที่เลือก แต่ถ้าหากมีการผลิตแบบ CKD หรือประกอบในประเทศในอนาคตก็อาจทำให้ราคาลดลงมาเหลือราวๆ 3.5 ล้านบาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าในปี 2026 จะมีเวอร์ชันไฮบริดหรือแม้แต่เวอร์ชันไฟฟ้าล้วนออกตามมา ซึ่งอาจให้แรงม้าได้สูงกว่า 1,600 ตัว และสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ถือว่าเป็นอนาคตที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสำหรับวงการรถกระบะสมรรถนะสูง โดยรวมแล้วรถกระบะ 1,500 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบคันนี้คือสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะเปลี่ยนแนวทางของวงการยานยนต์ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ว่ากระบะไม่จำเป็นต้องช้าไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเทอะทะแต่มันสามารถเป็นยานพาหนะที่รวดเร็ว เฉียบคมและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับซูเปอร์คาร์ได้เช่นกัน ก่อนจากกันวันนี้ถ้าคุณชื่นชอบรถกระบะสุดโหดคันนี้ หรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ล่าสุดทุกสัปดาห์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ